ผสมสีอะคริลิกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาลงมือเพ้นท์กันเลยค่ะ จะไล่สีตัวเสื้อก่อนนะคะ ทาลงไปเลยค่ะ ตอนนี้การไล่สียังไม่สวยงามนะคะ ก็จะเริ่มเกลี่ยให้สวยงามนะคะ ก็คือลงสีเพิ่มลงไปนะคะ ค่อยๆเกลี่ยค่ะตรงรอยต่อของสีนะคะ ให้ใส่สีชมพูบางๆลงไปค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ต่อไปเราก็มาเป็นสีมิ้นท์นะคะ สีมิ้นท์ก็เหมือนกันค่ะ ตรงรอยต่อนะคะ รอยต่อของสีค่อยๆเกลี่ยค่ะใช้สีขาวเกลี่ยตรงรอยต่อด้วยนะคะ ค่อยๆเกลี่ยค่ะ กลืนเข้าไปในสีมิ้นท์นะคะ หลังจากนั้นเราจะรอให้สีแห้งนิดนึงนะคะ เมื่อสีค่อนข้างจะแห้งแล้วนะคะ ให้มาเติมสีชมพูอีกค่ะ หลังจากนั้นก็เติมสีมิ้นท์ค่ะ จากนั้นก็เติมสีขาวลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยที่รอยต่อค่ะ เช็ดให้แห้งนะคะ แล้วค่อยๆเกลี่ยที่รอยต่อค่ะ เช็ดพู่กันให้แห้ง เกลี่ยที่รอยต่อ เช็ดพู่กันให้แห้งนะคะ แล้วก็เกลี่ยที่รอยต่อค่ะ จากนั้นเรารอแห้งให้แห้งสนิทเลยค่ะ เมื่อสีแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใช้ผ้าแบบไม่มีขนนะคะ ชุบแอลกอฮอล์ทางการแพทย์ค่ะ แล้วก็ เช็ดนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า เส้นต่างๆที่เราทาเลอะไว้ก็จะหลุดออกนะคะ ตัวแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้คัตเติ้ลบัดค่ะ ชุบแอลกอฮอล์ทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ ค่อยๆเช็ดค่ะ เช็ดเส้นด้านบนนะคะ อย่าทิ่มลงไปแบบนี้นะคะ เช็ดเส้นด้านบนแบบนี้ค่ะ ทาทั่วๆก่อน ชุดก็เหมือนกันนะคะ ก็คือ ตรงๆนะคะ สังเกตตรงเส้นนะคะ สีที่เลอะอยู่จะหลุดออกไปแล้วค่ะ นี่นะคะ สีที่เลอะอยู่ หลุดออกไปแล้วนะคะ เราก็เช็ดอย่างระมัดระวังค่ะ นี่นะคะ หลุดออกไปแล้วเรียบร้อย แต่ถ้าสมมุติว่าเราเผลอลบด้านในออกไปด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เส้นนะ เราก็เอาสีมาเติมได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ขั้นตอนนี้ค่อยๆทำค่ะ แล้วก็ใช้ตัวแห้งนะคะ เช็ดออกค่ะ เช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็มาทาสีบริเวณอื่นๆต่อค่ะ มาทาสีใบหน้ากันค่ะ เวลาสีเกิดมีฟองอากาศแบบนี้นะคะ ก็ให้ใช้ ปืนไฟค่ะพ่น ฟองอากาศก็จะแตกตัวหายไปค่ะ หลังจากนั้นก็มาทำสีผมกันค่ะ ใช้พู่กันนะคะ เกลี่ย ต ระหว่างรอยต่อสีอะค่ะ เกลี่ยให้กลืนๆกันนิดนึงค่ะ เลอะขอบเส้นไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเช็ดออกค่ะ เดี๋ยวรอตรงนี้แห้งนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเกลี่ยเพิ่มค่ะ ตรงบริเวณที่แม่ค้ากำลังทาสีม่วงอ่อนอยู่นะคะ มันจะเป็นร่องลึกลงไปนะคะ ทำให้เราทาสีง่ายค่ะ แต่ถ้าเราทาสีเลอะก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถที่จะเช็ดออกได้เลย เดี๋ยวแม่ค้าจะเช็ดให้ดูนะ หลังจากทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตรงเท้านะคะ ตรงนี้มันจะเป็นร่องเล็กหน่อยค่ะ เราใช้พู่กันนะคะ ขนาดเล็กนะคะ ทาลงไปค่ะ อันนี้แม่ค้าใช้เบอร์ศูนย์นะคะ บริเวณขอบของปีกผีเสื้อนะคะ มันจะมีจุดสีขาวด้านบนด้วยนะคะ เราก็ทาลงไปในร่องค่ะ แต่ถ้าเราจะทาเต็มแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเช็ดออกเอาค่ะ หรือจะค่อยๆทาลงไปในร่องก็ได้นะคะ แต่แม่ค้าจะทาเต็มเลย แล้วเดี๋ยวแม่ค้าจะมาเช็ดออก บริเวณไหนที่อุปกรณ์หัวกลมเข้าไม่ถึงนะคะ ก็สามารถที่จะใช้พู่กันเล็กๆได้นะคะรอแห้งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเกลี่ยสีค่ะแม่ค้าจะใช้พู่กันนะคะ เพ้นสีดำรอบดวงตาค่ะ ใช้สมาธิบวกกับการกลั้นหายใจ ได้แล้วนะคะ พู่กันก็ใช้ได้ หรือจะใช้อุปกรณ์หัวกลมเล็กๆจิ๋วๆนะคะ เห็นไหมคะ ลองทำให้ดู ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ถนัดค่ะ แต่ด้านบนมันมันเล็กมากใช่ไหมคะ ให้ใช้พู่กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ค้าจะ มาเช็ด หรือถ้าลูกค้าท่านไหนไม่เช็ดก็ได้นะคะ ถ้าเรามองดีๆเนี่ยมันจะเห็นเป็น เป็น เอ่อ รูปทรงลักษณะต่างๆที่เราจะสามารถ ทาสีขาวลงไปได้นะคะ แต่ถ้าจะเช็ดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเช็ดให้ดูก่อน แล้วก็เอาผ้ามานะคะ แล้วก็ เช็ดค่ะ ผ้าชุบ แอลกอฮอล์ทางการแพทย์นะคะ นี่นะคะ เช็ดแล้วนะคะ นี่ ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ก็เอาไว้ เพ้นสีขาวค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเช็ดนะคะ ก็ เพราะว่ามันเล็กอะเนาะ ง่ายๆเลยเราก็แต้มสีขาวลงไปเลยค่ะ ต่อไปก็เก็บรายละเอียดนะคะ วันนี้แม่ค้าจะ ทา เส้นรองเท้าค่ะ เช็ดเสร็จแล้วก็ มา ทาสีเก็บรายละเอียดค่ะ ตอนนี้เพ้นสีเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ จะมาเช็ด ทำความสะอาดกันค่ะ แอลกอฮอล์ทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ คัตเติ้ลบัดค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เช็ด แบบละเอียดละเอียดนะคะ แล้วก็ระมัดระวังด้วยค่ะ ทาลงไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ เช็ดค่ะ ถ้าตรงไหนที่เราเช็ดพลาดนะคะ เกิดไป ลบสีในช่องเข้านะคะ ก็ ง่ายๆค่ะ เราก็แค่ เติมลงไปค่ะ อ่า เท่านี้เองค่ะ แล้วก็ ไปเช็ดด้านอื่นก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเปื้อนค่ะ โอ้แม่ค้าลืม ตรงนี้แม่ค้ายังไม่ได้ทาสีขาว อ่า งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเช็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวทาเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ น่ารักน่ารักเลย เพ้นสนุกมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นก็รอแห้งสนิทนะคะ แล้วก็จะนำไปเคลือบค่ะ นะคะ จะเคลือบด้วย ยู วี Resin Crystal Clear Fast นะคะใส่ ยู วี Resin ลงไปในภาชนะนะคะ แล้วก็ใส่กากเพชรลงไปค่ะ อยากวิ้งขนาดไหนก็ตามชอบเลยนะคะ คนผสมให้เข้ากัน แล้วก็เอามาทาค่ะ ทาบางๆนะคะ นะคะ จะติดตกแต่งด้วยกลิตเตอร์ค่ะหลังจากนั้นก็อบค่ะ เคลือบเพิ่มนะคะ ให้นูนสวยงามค่ะ เกลี่ยให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ให้ทั่วด้วยค่ะ ถ้ามีฟองอากาศนะคะ ก็ ใช้ ฟืนไฟค่ะ จากนั้นก็อบค่ะ แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เงาวับเลย ลูกค้าลองเพ้นดูนะคะ รับรองเลยว่าสนุกมากๆค่ะ คลิปหน้าแม่ค้าจะมาทำอะไรให้ชมอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ